แหละค่ะ
โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ค่ะที่จัดในกิจกรรมอบจ.สงขลาสัญจรนะคะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำโดยท่านไพเจนเนี่ยก็ได้นำบริการทางภาครัฐต่างๆมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนรวมถึงมีทางร้านค้าร้านอาหารแล้วก็สินค้าขึ้นชื่อ
ค่ะ มาออกบูธใช่ไหม
ของหาดใหญ่มาออกบูธให้บริการกันด้วยเพราะฉะนั้นจะมีอะไรน่าสนใจบ้างน้องสาวหนุ่ยได้ให้น้องก้าวพาไปเลยบรรยากาศดีว่านะ
มันแหละค่ะ มันแล้วค่ะตอนนี้น้องเบ้ากาวนะคะโยเทในพื้นที่ค่ะเดี๋ยวให้พี่เบ้ากาวพาไปติดตามกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เชิญเลยค่ะน้องเบาก้าว
ขอบคุณพี่สาวส้มโอน้องสาวหนุ่ยนะครับ แล้วก็ทักทายท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ช่วงนี้มาพบกับบ่าวกาวในช่วงของอบจ.สงขลาสัญจรนะครับ วันนี้สัญจรมาที่อำเภอหาดใหญ่ครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่นาพลาซ่า หาดใหญ่หรือว่านาห้อนากานะครับ ที่นี้เป็นศูนย์รวม สินค้ามากมายนะครับเสน่ห์ของที่นี้เมื่อกี้ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้ามาแล้วเขาบอกว่าราคาเนี่ยถูกมากๆหลายคนเนี่ยขายมา30 40 ปีแล้ว อย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมนะครับขายทุกอย่างทั้งอาหารสดผลไม้อาหารข้าวว่านนะครับ รวมถึงเสื้อผ้ามีตั้งแต่หัวจะรดเท้าเลยครับ เสื้อนาฬิกาแว่นเข็มขัดกางเกงกระโปรงซื้อได้ทุกเพศทุกวัยมีครบนะครับ รวมถึงมีข้องชายจำเป็นที่มีนะครับเหมือนแม่ผมตอนมาเด็กๆเนี่ยครับก็จะมาเสือหม้อที่นี่ครับ มาทุกครั้งก็จะมาเสือหม้อ ไม่โลเสือแกไปทำไรนะครับไล่คนเป็นไม้แต่ไล่ถ้าไล่บ้านเป็นนะครับช่วยกดไล่ที มาปุ๊บต้องเสือหม้อเสือจานแล้วก็เสือไปแก้ไปในโต๊ะไม่ได้ใช้นะครับเมื่อร้านนี้ก็เหมือนกันร้านแรกแต่เราอยู่ในงานอบจ.อันนี้ส่วนใหญ่เป็นสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นสินค้าเป็นจานจากญี่ปุ่นวันนี้แม่ๆก็จะนำมาขายในงานอบจ.สั้นจรนะครับ นี่ เมื่อกี้ได้พูดคุยกันเบื้องต้นแล้ว เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่มีความสวยงามนะครับหลายคน ไม่ได้เอาไปใช้ครับ เอาไปโชว์ นี่ครับไล่นะครับไล่สวย40 บาทเขาบอกว่า ทำไมถึงไม่มีใครกล้าใช้ครับอันนี้
คือตรงนี้ค่ะมันจะเป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะอาจจะอยู่ในรูปแบบของสินค้ามือหนึ่งหรือสินค้ามือสองแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นสินค้าที่แปลกซึ่งในเมืองไทยของเราเนี่ยอาจจะไม่มีอาจจะนะคะอาจจะไม่มีเพราะว่ารูปลักษณ์ของเขาแล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากของประเทศไทยเราแล้วก็มันเป็นสินค้าที่หายากนอกจากคนที่ว่าเขาสนใจในสินค้านำเข้าจริงๆอะค่ะเขาก็จะซื้อไว้เพื่อที่จะเก็บไว้โชว์ เพราะว่าถ้าเอาออกมาใช้เนี่ยบางบ้านบางคนเนี่ยอาจจะมือหนัก พอใช้แล้วเนี่ยมันตกบางแตกบางหรือว่ามันมี ตำหนิที่เราเกิดขึ้นระหว่างการใช้เนี่ยจะทำให้เกิดความเสียดาย เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าซื้อแล้วเนี่ยเข้าตู้โชว์ไว้โชว์ให้แขกที่เขามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยนะคะเวลาแขกมาใครมาโอ้โหทำไมบ้านนี้สินค้าสวยจังอะไรปะเนี่ยค่ะ คือเป็นความภูมิใจของเจ้าของบ้านที่มีสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นมาโชว์ในตู้บ้านเราอะค่ะทำให้เราภูมิใจอะไรประมาณนี้นะคะ
เหมือนแม่ใครหลายคนเป็นก็คือว่าเซอร์ไปถึงอะไม่ใช่ได้ชายนี่ครับเซอร์ไปเก็บอย่างเดียวเลยพอชายถึงโอ้ยโหลกห้ามชายนะเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
เราสามารถเอาของพวกนี้ค่ะ ออกมาฉายในช่วงงานปาร์ตี้ใช่ไหมคะแขกที่เข้ามาในงานเนี่ยเขาจะได้โอ้โหตายแล้วบ้านนี้มีแต่ของสวยๆออกมาฉายในงานปาร์ตี้ภูมิใจ
ครับถัดมาที่หมวกครับอันนี้เป็นของชุมชนแซงซี่แนะนำไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเดี๋ยวในส่วนของชุมชนแซงซีเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้คุณแม่แนะนำเพราะว่าเป็นสินค้าที่ว่าพี่หญิงซึ่งเป็นเจ้าของเป็นประธานชุมชนแซงซีเนี่ยค่ะกำลังเดินทางมานะคะ ก็นำสินค้าพวกนี้มาโชว์มาโชว์มาจำหน่ายกัน ซึ่งสินค้าพวกนี้ค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของหมวกนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการเนี่ยถักด้วยเป็นสินค้าประเภทถักมือทอมืออะไรด้วยนะคะใช่ค่ะสินค้าพวกนี้เหมาะสำหรับสตรีสวยๆนะคะ
ทักมือต่อมือ อ่ะ ใส่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วก็พวกนี้ค่ะมันก็จะเป็นสินค้าสำหรับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่ว่า playboy playgirl cowboy cowgirl อะไรพวกนี้ค่ะใช้ได้หมดนะคะ
ได้ได้ อ๋อผู้ชายอันนี้ผู้ชายอันนี้ อ่า ครับ โอ้
เดินชายทะเลเนี่ยเหมาะมากนะคะ
เหมาะมากเลยโอเค
ใส่ one piece two piece เดินชายทะเลได้
มีซ้ายหลัดข้างกันนะครับเดินชายเลได้ไม่ปลิว
นี่ค่ะ สะดวกค่ะสะดวกมากค่ะ
โอเค
แล้วก็นี่เนี่ยเวลาเราแต่งแบบชุดยีนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือได้ทุกโอกาสได้ทุกรูปแบบ
ค่ะ ก็สามารถอุดหนุนสินค้าของชุมชนแซงซี่กันได้นะราคาถูกมากๆเลยนะครับถัดมาเดี๋ยวเราไปดูโซนที่เป็นโซนอาหารกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้กำลังห่อเกี๊ยวอยู่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้งานเพิ่งเริ่มมาที่ร้านแรกร้านนุ่มจีน นุ่มจีนแม่ค้าไปไหนล่ะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> แนะนำร้านฮีทว่าร้านอยู่ตรงไหนวันนี้ทำอะไรมาขายบางมีแกงอะไรมั่งเปิดให้ละเอียดครับ
ร้านอยู่หน้าหอนาฬิกานะคะ วันนี้ขนมจีนแม่ส้มไม้ค่ะ วันนี้มีน้ำยาปู แกงไตปลาแกงกะทิแกงแพทน้ำพริกหวานเขียวหวานไก่ ค่ะ แล้วก็มีผักเคียง ต้มกะทิกับมะละกอดองค่ะ ไข่ต้มไข่เป็ดร้านเราจะเป็นย่างมะตูมนะคะ ไข่ไก่จะสุก ปกติ
อะไรที่เป็นแบบจุดเด่นของร้านนุ่มจีนเราที่แบบไล่คนแบบต้องมากินนะครับ
น้ำยาปูค่ะ ใช่ ร้อย <laughs> ร้อยร้อยมันผือร้อยต้องกินเองต้องลองชิมเลย ปกติที่ร้านจะมีปูตัว แต่วันนี้เอามาเป็นปูเนื้ออย่างเดียว จะใช้ปูตัวใหญ่
ค่าราคายังไงค่าราคาเป็นปลื้มมั้งครับ
ถ้าเป็นเนื้อก็50 บาทค่ะ ถ้าเป็นตัวเราก็แล้วแต่ขนาดตัวปูแหลกใหญ่ตามขนาดไข่ตาม
หลายคนที่เป็นสายนุ่มจีนนะครับปกติก็ใส่กับแกงนี้ใช่ไหม น้ำยาปูแล้วก็จะใส่ปูโป๊ลงไปเลย ราคา50 บาทถูกมากๆนะครับร้านตั้งตรงไหนยกแวน ถ้าวันนี้ไม่มาขายที่งานเนี่ยร้านอยู่ที่ไหนครับโฆษณาเลย
ร้านอยู่ที่หน้าหอนาฬิกาค่ะ เข้ามาเลี้ยวเข้ามานะคะร้านแหลกสายมือเลยรถเข็น แม่ ร้านขนมจีนแม่ส้มไม้ค่ะ
ร้านขนมจีนแม่ส้มไม้นะครับน่ากินทุกแกงทุกเมนูเลยวันนี้ชาวหาดใหญ่นะครับที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงสามารถมากินได้เขาบอกว่าขายทั้งวันถ้า ไม่หมดนะ <laughs> ถ้าไม่หมดก็จะขายทั้งวันนะครับถัดมาที่ร้านข้าวมันแกงไก่นะมีข้าวยำนะครับแนะนำฮิตวันนี้เรามีอะไรเด็ดๆมาโชว์คนในพื้นที่หาดใหญ่บ้างครับ
หวัดดีค่ะพี่แต๋วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยข้าวมันแกงไก่เป็นอาหารของจังหวัดสงขลานะคะ ปกติพี่สาวพี่ตาเนี่ยเขาเคยขายที่ราชสยามค่ะ แต่ว่าบังเอิญว่า ตอนหลังเนี่ยเราปรับเป็นสั่งตามออเดอร์ค่ะ สั่งตามออเดอร์นะคะเรามีเบอร์โทรศัพท์ค่ะสั่งนะคะ085เอ้ย086 969 0850ค่ะ นี่
ในข้าวเนี่ยครับข้าวมันแกงไก่เซ่เลยมั้งครับ
ข้าวมันแกงไก่มันก็จะมีเดี๋ยวให้พี่สาวอธิบายเพราะว่าคนทำ
ข้าวมันแกงไก่ ข้าวนี้เราจะหุงด้วยกะทินะคะหางเป็นหางกะทิแล้วจะมีแกง แกงนี้จะมีไส้ไก่ ไส้หน่อไม้ไส้ถั่ว แล้วก็ไส้มะเขือพวง นะคะแล้วเครื่องเคียงก็จะมี กุ้งหวาน มะขาม แล้วก็พริกค่ะ ค่ะ ใส่ร่วมกัน
พอทานถึงต้องคลุกกันบันปื้อแม่
คลุกกัน คลุกร่วมกันค่ะถึงจะอร่อย ค่ะ
รสชาติของข้าวมันแกงไก่นะคะ จะต้องมีมันหวานเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดค่ะ ต้องคลุกให้เข้ากันถึงจะอร่อยค่ะค่ะ ตรงนั้นค่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมทอดแมสแป๊บหนึ่ง วันนี้แน่ๆก็มาถึงทีแล้วก็ต้องชิมข้าวมันแกงไก่สักนิดแล้ว <laughs> ส้มวิธีการทานคือเขาบอกว่าแม่ต้องคลุกก่อน ต้องคลุกก่อนข้าวนี่มันจากกะทินะ
ค่ะ
แม่ป้อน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 ได้ไหมป้อนเขาบอกว่าให้ป้อน
เดี๋ยวแป๊บนึงคลุกให้เข้ากัน
ให้คลุกให้ข้าวก่อน
เดี๋ยวมันไม่ร้อยเดี๋ยวมันไม่ร้อยเดี๋ยวมันไม่ร้อยต้องคลุกให้เข้ากันค่ะ
เอาน่ะ คลุกลีปีตัวนะครับอย่ากองไว้ทีเดียว
ค่ะ ปกติแล้วงานบวชงานบุญอะไรต่างๆเขาจะโทรสั่งค่ะแล้วก็เอาไปส่งค่ะเราทำแบบส่งค่ะเราไม่ได้มี
ครับตรงพิเศษเพราะว่าร้านแม่เนี่ยก็คือปกติไม่ได้มีขายอยู่ทั่วไปนะครับต้องสร้างอย่างเดียวต้องสร้างไปตาม
ตักป้อนให้ชิม
มันครับมันมีความร้อนแล้วก็ มีความเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวจากอะไรไม่แน่ใจ
สมขาม
อ๋ออ๋อสำคัญ อืม
เป็นมะขามอ่อนค่ะมะขาม
ให้สักคำหนึ่งเลยที่ว่าเบื่อความแน่ใจว่าร้อย
ไม่ก็เดี๋ยวแม่ให้ไปทางจานค่ะ ป้อนอีกคำหนึ่งเอาแม่ป้อนอีกคำหนึ่งเพื่อความ
แม่ ต้องรีบเปรี้ยวมามากครับ อืม ร้อยครับ นึกไม่รู้แรงปืนแล้วกันนี่ บ่เต็มคำ ชัดมากเลยข้าวยำ ข้ออยากจะมาชมแม่แรงเองมากนะครับผมเลี้ยงไม่ได้เลยตอนนี้
หวัดดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวยำนะคะ ข้าวยำนี้ความพิเศษมันจะอยู่ที่น้ำข้าวยำนะคะ เพราะว่าเขาจะถึงสมุนไพร นะคะ ถึงก็รสชาติกลมกล่อมนะคะ การทานข้าวยำนี้มันจะได้ทานผักเยอะๆนะคะ ถึงของ
ไอ้น้ำเพิ่มนิดนึงค่ะน้ำข้าวยำของแม่นี่จะเป็นน้ำข้าวยำแบบโบราณเราจะเป็นน้ำเคยเอามาต้ม ใช้เวลาต้มประมาณเคี่ยวเวลาประมาณ6-7 ชั่วโมง กว่ามันจะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ
นี่ครับเมื่อกี้ได้พูดคุยหลวงหน้ากับคุณแม่แล้วเขาบอกว่าอย่างที่บอกคือแม่ไม่ได้ขายทั่วไปนะครับอีกอย่างคือตอนนี้แม่ขายทางออนไลน์ด้วย เป็นขายเป็นชุดนะครับเป็นนามเขาเรียกนามข้าวยำ นามเคยใช่ไหมครับ ส่งขายเป็นชุดนะครับขายปันปลือช่องทางไหนยังไงกี่บาทบ้างครับแม่
น้ำข้าวยำขวดละ50 บาทปกติแม่จะขายเป็นชุดชุดละ150 บาท ค่ะจะมีข้าวยำ ขวดหนึ่ง มีมะพร้าวคั่วขวดหนึ่ง มีปลาป่น มีข้าวคั่ว มีพริก ค่ะคนซื้อไปก็หาเฉพาะข้าว ค่ะ
โอเคใครสนใจก็สามารถติดต่อแม่ได้นะครับ วันนี้ใครมาที่นี่ก็คือได้กินเลยนะครับเจอกันที่งานอบจ.สัญจรตรงหน้าห้องนะครับฝั่งนี้ก็จะมีเสื้อผ้านะครับก็เป็นเสื้อผ้าที่ตัด เองนะครับเป็นเสื้อผ้าเลือดชายราคาก็จะ200 บาทวันนี้ใครสนใจสินค้าอะไรก็สามารถมาอุดหนุนแม่ๆได้รวมถึงมาใช้บริการของงานอบจ.ได้นะครับรายละเอียดจะมีอะไรบันผือมั่งเดี๋ยวไปพูดคุยนะครับกับพี่สาวส้มโอแล้วก็น้องสาวหนุ่ยครับช่วงนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณค่ะน้อ่ง